สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคู่ ซี บี นะครับสำหรับคนที่มีตัวอยู่แล้วและอยากเสริมทีมอยากเปลี่ยนคู่ ซี บี ใหม่ไม่รู้จะเอาคู่ไหนคู่กันดีนะครับมีตัวหลักๆแล้วก็มีตัว ซี บี แพงๆอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขายได้หรือขายไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดว่าคู่นี้มันดีกันยังไงนะครับแล้วก็ใครสามารถคู่กับตัวนี้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่ ดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นน้ำมันสำหรับคนที่มีน้ำมันทั้งที่ซื้อขายไม่ได้หรือว่าซื้อขายได้ก็สามารถตีบวกหรือว่าเล่นได้ยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้นะครับสำหรับคนมีเงินหรือว่าคนที่เปิดได้ฟรีนะครับก็น้ำมันก็จะเป็นนักเตะประเภท ซี บี ประเภทวิ่งชนนะครับเป็นนักเตะสายแบบวิ่งชนนะครับสังเกตง่ายๆเลยครับพวกนักเตะประเภทสายวิ่งชนเนี่ยพลังงานเขาเนี่ยจะ สี่จุดห้า ดาวขึ้นไปนะครับหรือว่า ห้า ดาวไปเลยก็คือวิ่งได้ทั้งเกมก็น้ำมันก็จะเป็นสายแบบวิ่งเข้าไป tackle เข้าไปชนนะครับด้วยพลังแฝงที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเน้น tackle นะครับส่วนใหญ่นักเตะที่วิ่งชนเนี่ยจะมีเน้น tackle นะครับแล้วก็บางตัวก็ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็คนที่มีเน้น tackle ก็คือมันจะเสียบบอลได้แม่นยำนะครับเวลาเสียบนะครับไม่ไม่ใช่แบบเบียดนะ แล้วก็จังหวะเล่น hard tackle นะครับก็คือกดปุ่มสีเขียวแล้วก็ปัดซ้ายนะครับปุ่มสีเขียวเวลาเล่นเกมรับมันจะมีปุ่มสีเขียวแล้วก็ปัดซ้ายมันจะเป็น hard tackle นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มเสียบครับก็คือนักเตะที่มีพลังแฝงเน้น tackle อะไรพวกเนี้ยมันจะเสียบบอลได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับนี่ครับไม่ไม่ใช่แบบวิ่งเบียดเก่งอะไรนี้นะครับไม่ใช่นะครับเป็นการเสียบนะครับแล้วก็การ hard hard tackle นะมันจะแม่นนะครับก็พลังของน้ำมันก็ไม่ต้องบอกนะผมว่าเรื่องของความเร็วเนี่ยน้ำมันแทบจะเป็นกองหลังอ่า meta ของ ที วาย เลยครับแทบจะเป็นโนหนึ่งเลยครับ ที วาย นี่คือโนหนึ่งเลยแล้วก็ ครบเครื่องมากๆเกมรับหนึ่งร้อยสี่นะครับพลังแบบโคตรสูงสูงที่สุดในเกมแล้วครับใน ซี บี นะครับก็คือการตั้งรับก็หนึ่งร้อยสี่นี่คือสูงที่สุดแล้วส่วนส่วนเราจะเอาไปคู่กับใครบ้างก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ตัวแรกเลยที่เหมาะกับน้ำมันที่สุดๆเลยนะครับก็จะมีลูซิโอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกองหลังตัวใหญ่แล้วก็มีพลังเกมรับสูงแล้วก็มีความคล่องตัวในพลังค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วลูซิโอร่างพร้อมเนี่ยมีความไวก็โอเคอยู่ในระดับกลางๆแล้วแล้วก็มาเต็มเปี่ยมในเรื่องของพลังแฝงที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องสามารถอ่าเป็นลูซิโอสามารถเล่นเป็นสายอ่าดักบอลได้แล้วก็เข้าไป tackle ได้นะครับนี่คือความครบเครื่องของลูซิโอนะครับก็คือเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยเป็นนักนักเตะกองหลังตัวใหญ่ แล้วก็สามารถเล่นสไตล์ดักชน หรือว่าดักบอลหรือว่าวิ่งชนเหมือนน้ำมันได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยคู่กับคู่กับน้ำมันนะครับ โอเคไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปที่เหมาะกับน้ำมันเลยก็คือเป็นฟานไดเนี่ยคือเหมาะมากๆนะด้วยฟานไดเนี่ยอย่างที่ผมบอกพวกสายดักบอลแล้วก็วิ่งไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันจะมีพลังงานประมาณสี่ สี่ดาวนะครับเนี่ยสังเกตของฟานไดเลยจะสี่ดาวนะครับ แล้วก็ทำไมถึงเหมาะกับน้ำมันนะครับ ก็ฟานไดจะเป็นนักเตะสายขายรอซ้อนให้น้ำมันเข้าก่อน แล้วก็ไดเป็นคนเข้าตามนะครับ ก็คือไดจะเป็นสายแบบดักบอลวิ่งไม่เยอะ พลังงานมันก็จะน้อยนะครับ ก็ดูง่ายๆเลย แล้วก็พลังของไดตัวนี้ก็คือ ก็เกมรับอยู่ที่ร้อยร่างกายร้อยแล้วก็มีฝีเท้าประมาณแปดสิบแปดนะครับห่างจากน้ำมันประมาณสามหน่วยนะครับ ก็เป็นนักเตะตัวใหญ่พลังแฝงสวยนะครับ work rate สวยนะครับ แล้วก็มีหม่งลูกทรงพลังแล้วตัวนี้ก็คือหม่งเตะมุมเก่งมากๆ แล้วก็เป็นนักเตะที่ กองหลังที่ตัวใหญ่แล้ววิ่งไวครับใน speed ปลายนะครับเพราะว่าเปิดมา เก้าสิบเอ็ด เลยครับก็คือคู่นี้คือเหมาะกันมากๆครับกับฟานไดอันนี้ก็คู่กันได้นะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณฟานได สองร้อย เอ็ม นะก็ก็สามารถจัดได้นะครับ ส่วนคู่แบบอ่านิยมเลยนะครับ ก็จะเป็นเนตต้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนตต้าสายดักบอลที่มีความไวสูงก็คือเป็น speed ต้นที่ไวกว่าไดไวกว่าลูซิโอนะครับ แต่จะมีพลังเกมรับน้อยกว่าลูซิโอแล้วก็เนตต้าแล้วก็ฟานไดเอ้ย อ่าพลังเกมรับน้อยกว่าลูซิโอแล้วก็ฟานไดนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบสี่ ก็ไม่ห่างกันเยอะนะครับ ก็ อ่าเนต้าก็คือเป็นนักเตะประเภทสายดักบอลเป็นนักเตะประเภทตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ ก็จะมี speed ต้นที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านที่เขาว่าเปิดมาที่ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีพลังเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะหลักร้อยเลยนะครับ แล้วก็พวกการ tackle การประกบอะไรเนี่ยผมว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงก็คือมันคู่กันอยู่แล้วนะเนต้ากับน้ำมันก็คือคู่ ซี บี ของอิตาลีเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะคู่กันอยู่แล้วครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ก็สามารถมาเล่นเนต้าก็คู่กันได้สบายเลยครับเนต้าก็จะวิ่งไวแล้วก็ดักบอลเก่งมากๆครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูซิโออย่างที่ผมบอกครับลูซิโอมันจะสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายดักบอลสายวิ่งไล่ครับเพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างที่จะล้นเหลือนะครับ ก็คือ สี่จุดห้า นะครับ ก็คือเล่นได้สบายนะครับ คู่มันเป็นคู่แบบไหนบ้างก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ คู่ของลูซิโอครับสามารถ เราสามารถเลือกเป็นสายดักบอลอย่างฟานไดอย่างรูเบดีอาร์ได้เลยครับรูเบดีอาร์ก็จะตัวเล็กกว่าฟานไดแต่รูเบดีอาร์ก็จะมีค่าพลังเกมเกมอ่าเกมรับแล้วก็ร่างกายเหนือกว่าฟานไดประมาณ หนึ่งถึงสอง หน่วยนะครับ ก็ผมว่าก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบไดก็มาสามารถเล่นดูเบดีอาร์ก็ได้นะครับ พลังดูเบดีอาร์ เอ ไอ ดี มากๆนะในเรื่องของการดักบอลการแหย่บอลอะไรพวกนี้ผมว่ารูเบดีอาร์เป็นนักเตะที่มีความก้าวร้าวสูง แล้วก็เป็นนักเตะที่เบียดแย่งบอลได้เก่งมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของรูเบดีอาร์ก็คือความไวแล้วก็เรื่องของความคล่องตัวก็คือจะหมุนตัวช้านิดนึง เป็นนักเตะตัวไม่ใหญ่มากแต่หมุนตัวช้านะครับ ความ แต่ก็ทดแทนในเรื่องของการดักบอลที่ฉลาดนะครับ เอ ไอ การดักบอลคือฉลาดมากๆนะครับ แล้วก็พลังแฝงก็จะมีความเป็นผู้นำมงลูกทรงพลังนะครับ แล้วก็ work rate จะเป็นกลางสูงนะครับ โอเคครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นฟานไดคู่ลูซิโอเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับฟานไดมันครบเครื่องนะ ตัวใหญ่ดักบอลเก่งนะครับ ก็เหมาะกับ สายอ่าสามารถคู่กับใครก็ได้นะ ฟานไดก็จะเป็นสายแบบว่าดักบอลแล้วก็วิ่งวิ่งชนอะไร เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเราก็สามารถใช้คู่กับลูซิโอได้แบบชิวๆเลยนะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นอ่าผมก็แนะนำเป็นมิลิเตาแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิลิเตาเนต้าหรือว่าอ่ามูเรโลโรบินสันนี่ก็สามารถคู่ลูซิโอได้นะครับ ตัวนี้นี่มิลิเตาก็จะมีเป็นนักเตะประเภทวิ่งไล่ทั้งเกมครับ เพราะว่าพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า คือวิ่งอ่าวิ่งอ่าวิ่ง tackle ได้แบบสบายๆเลยครับ เพราะว่าความไวก็ดีด้วย แล้วก็ความคล่องตัวสูง แล้วก็กระโดดสูงเนี่ยครับมิลิเตาตัวนี้จะกระโดดค่อนข้างที่จะสูงนะ work rate ก็สวยด้วยกลางสูงนะครับแล้วก็มีหม่งลูกทรงพลัง แล้วก็ส่งกงส่งไกลเนี่ยก็โอเคนะครับ ก็พลังก็ค่อนข้างสวยเหมาะกับเอามาวิ่งไล่ ไม่ว่าจะเป็นคู่กับใครมิเตาคู่ได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นนักเตะประเภทแบบแบบว่าวิ่งไล่ชนอะไรเงี้ยเราก็สามารถซื้อมาใช้งานได้นะครับ โอเคเราทำความเข้าใจก่อนว่านักเตะประเภทไหนเป็นสายดักบอลบ้างนะครับ สายดักบอลก็จะมีพวกลูซิโอตัวหนึ่งนะรูเบนดีอาร์นะครับ อย่างที่ผมบอกให้สังเกตในเรื่องของพลังงานมันนะเนี่ยเห็นปะสายดักบอลมันจะมีพลังงานน้อยครับ มันจะวิ่งไม่ค่อยเยอะนะ มันจะมีประมาณสี่ดาวเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกสายวิ่งไล่เนี่ยมันจะมีพลังงานล้นเหลือครับอย่างเช่นมาร์เกวสเนี่ยเห็นปะเป็นนักเตะประเภทอ่า ซี บี ตัวรูปร่างกลางๆแล้วก็จะมีความไวสูง มันก็จะมีแบบ พลังงาน สี่จุดห้า อันนี้ก็เป็นสายแบบเขาเรียกว่าสายวิ่งไล่เน้น tackle นะครับสายวิ่งไล่แนะนำให้มีเน้น tackle นะผมว่ามันเสียบบอลแม่นนะ ให้มีพลังแฝงเน้น tackle นะอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ก็จะเหมาะกับสายวิ่งไล่นะครับ ส่วนพิเศษหน่อยก็จะเป็นลูซิโอนะครับ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้ทั้งสองอย่างเลย จะดักบอลก็ได้ จะวิ่งไล่ก็ได้นะครับ ความเร็วมันก็กลางๆ พลังเกมรับก็เยอะนะครับ แล้วก็พลังแฝงสวยด้วยตัวนี้นะ นี่ครับ โอเคครับ ก็เข้าใจง่ายๆใช่ไหม ส่วนสายแบบว่า วิ่งไล่เนี่ยที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นเนต้าเนต้าเป็นสายดักบอลแบบประเภทความเร็ว มีความเร็วสูงนะครับ สายดักบอลนะครับ แล้วก็วิดิตก็จะเป็นสายดักบอลเหมือนกันนี่ครับ มันก็จะมีพลังงานประมาณ สี่จุดห้า แต่วิดิตดีหน่อยร่างนี้ครับ เพราะว่าพลังงานเยอะแล้วก็รูปร่างใหญ่ แล้วก็เป็นสายดักบอลที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องตัวใหญ่ แล้วก็พลังแฝงเยอะมากๆนะ ผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถคู่กับไดก็ได้ครับ คู่กับไดคู่กับน้ำมันอะไรเนี่ยได้หมดเลย มาเกวสเนี่ยก็คู่ได้ มิลิเตาเนี่ยคู่ได้ครับ ใครมีวิดิต วิดิตร่างนี้ดีมากๆนะ ราคาถูกด้วย แต่ไม่ค่อยมีคนใช้งานนะ ผมว่าสามารถซื้อมาจัดกันได้นะ ดูดิ พลังเกมรับ เก้าสิบเก้า เลยนะ ภาพร่างกายก็ดีนะครับ เลี้ยงบอล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่คุ้มค่ามากๆ ราคาโคตรถูกเลยครับ ไม่มีใครใช้เฉยเลย โอเคครับ โอเคครับต่อไปก็สำหรับคนงบกลางๆที่มีคิมมินแจว่าจะเอาคู่ใครดีครับคิมมินแจเป็นกองหลังประเภทคล้ายๆกับโลลองบองเลยนะครับก็จะเป็นกองหลังประเภทกลางๆมีความไวระดับกลางแล้วก็มีพลังเกมรับที่สูงมากๆนะหลักหลักร้อยเลยนะสภาพร่างกายเก้าเก้าเก้านะครับคิมมินแจก็จะเป็นกองหลังประเภทสายดักบอลวิ่งชนเป็นสายดักบอลแล้วก็เน้น tackle อะไรเงี้ยเพราะว่าพลังแฝงมันก็มาด้วยด้วย work rate ของคิมมินแจเนี่ยจะเป็นกองหลังที่ปักหลักคอยยืนซ้อนแล้วก็เน้น tackle อะไรเงี้ยคอยเสียบคอยชนอะไรเงี้ยมากกว่านะครับก็อารมณ์แบบไดเลยนะครับแต่ไดมันก็จะวิ่งได้นิดหน่อยนะครับคิมินแจก็จะมีความไวไม่ได้ไม่ได้สูงเหมือนไดนะแต่มี speed ปลายก็โอเคนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวก็ระดับกลางนะครับแต่จุดเด่นเลยก็คือการ tackle แล้วก็การดักอะไรพวกเนี้ยคิมินแจจะเป็นนักเตะที่ประเภทที่ชนได้ดีมากๆนะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถชนแล้วก็เอาอยู่นะครับมีรูปร่างใหญ่แล้วก็ไม่ได้แบบบางมากนะครับก็ใครมีคิมินแจก็จะเอาคู่ใครเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คิมมินแจนะครับเราก็สามารถคู่กับประเภทแบบวิดิตก็ได้เนี่ยวิดิตนะครับเป็นกองหลัง กำแพงเหล็กเหมือนกันนะครับสามารถวิ่งชนก็ได้นะครับก็มีพลังงานเยอะแต่วิ่งชนได้วิ่งได้ทั้งเกมอะไรนะมิลิเตาเนต้าเนี่ยเหมาะเลยนะครับแล้วก็คิมมินแจเนี่ย ยิ่งเป็นน้ำมันลูซิโอเนี่ยยิ่งเฟี้ยวเลยนะครับสองตัวนี้คือเฟี้ยวเลยหรือว่าเราจะเอาคู่กับไดกับซาลิบาก็ได้นะครับสองตัวนี้ก็สไตล์เดียวกันอย่างซาลิบาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เดียวกับไดนะครับแต่แค่ใครชอบมากกว่ากันก็ไปตัวนั้นก็ได้นะครับฟานไดกับซาลิบาเนี่ยสไตล์เดียวกันนะ เราชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นได้เลยนะครับส่วนคิมินแจก็จะเป็นกองหลังปักหลักตัวสุดท้ายก็จะอารมณ์เหมือนไดนะครับก็สามารถถ้าเกิดเอามาเล่นคู่กับไดคู่ด้วยกันไหมผมว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราก็จะไม่มีจุดเด่นถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นหลังห้าเนี่ยแนะนำอย่าเอามินแจคู่กับไดเลยนะครับเพราะว่ามันจะอ่ามีสไตล์เดียวกันนะครับก็แนะนำถ้าเกิดเราเล่นหลังสองเนี่ยคิมินแจไปเลือกสไตล์อื่นเลยพวกคู่โคโดบามินิเตาตามที่ผมบอกนะครับสไตล์สไตล์นะครับโอเคครับต่อไปเราก็มาดูโคโดบาครับสำหรับคนที่มีโคโดบาอะไรพวกเนี้ยเราก็โคโดบาจะผมว่า meta นี้มันมันพลังโคโดบามันเหมาะกับคนที่เล่นแผนหลังสามและหลังห้ามากกว่าเพราะว่ามันยืนหลังสองเนี่ยโคโดบาเป็นนักเตะประเภทอ่าวิ่งชนวิ่งแซะแล้วก็มีคิมินแจรอซ้อนหรือว่าไดซ้อนเนี่ยผมว่ามันจะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆครับเพราะว่ามันบางจังหวะมันเบียดไม่เข้าเลยนะครับถึงพลังมันจะเยอะยังไงนะแต่แต่ไปเล่นในเกมจริงๆบางจังหวะไม่ได้เบียดเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ผมว่าแล้วแต่ชอบนะผมว่ามันก็จะเป็นเหมาะกับหลังสามหลังห้ามากกว่าผมว่าน่าเล่นมากๆนะครับ ส่วนคนที่มีแท็บโซบานะครับที่แบบว่าอยากถามแล้วก็ work rate มันเป็นกลางๆแท็บโซบามันเป็นแบบไหนบ้าง Work rate นักเตะที่เป็นแบบกลางๆเนี่ยมันน่าเล่นไหมมันก็จะมีหลายๆตัวนะครับ work rate แบบกลางๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับพวกนักเตะที่เป็น work rate แบบกลางๆเฟอร์ดินานด์แทปโตบาอะไรพวกเนี้ย work rate พวกเนี้ยมันจะทำให้นักเตะมันยืนลอยมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นนักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นลามอสเนี่ยสูงกลางเนี่ยพวกเนี้ยมันจะยืนลอยมากๆครับทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ work rate ที่ดีที่สุดก็คือต่ำสูงอย่างคิมินแจอย่างเงี้ยจริงๆอะดีสุดเลยถ้าตามหลักนะครับหรือว่ากลางสูงนะครับแล้วก็จะมีลูดิเกอร์ที่เป็นแบบ work rate สูงๆนี่น่าเล่นมาก work rate แบบสูงๆแบบลูดิเกอร์เนี่ยพวกนี้นักเตะมันจะยืน tackle ให้เราอัตโนมัติเลยก็คือมันจะวิ่งไป tackle ให้เราเองเลยอัตโนมัติเลยนะครับก็ทำให้มันหลุดตำแหน่งค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า work rate กลางสูงกับต่ำสูงอ่ะก็คือดีที่สุดถามว่า work rate สูงกลางกับสูงสูงเนี่ยเอามาเล่นได้ไงถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องความเข้มข้นของเกมนะผมว่าเอามาเล่นได้ครับสบายสบายเลยนะครับ work rate ไหนก็เอามาเล่นได้จริงๆถ้าเราไม่แบบ ถ้าเราอยากเล่นนักเตะตัวเนี้ยยังไง work rate มันก็ไม่มีผลนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนละกันเท่าที่ผมแนะนำมาก็ผมจะชอบ work rate กลางสูงกับต่ำสูงมากที่สุดแหละแล้วก็กลางกลางสูงสูงกลางหรือว่าสูงสูงเนี่ยคือตัดออกไปได้เลยนะครับก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากถามนักเตะตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับว่าเอาคู่ไหนดีอะไรเงี้ยงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ